อ่ะสวัสดีครับ วันนี้อ่าเรามาดูว่าอาจารย์จะมาเฉลย อาจจะเป็นข้อสอบย่อยครั้งที่สามเนาะที่เราได้สอบไปแล้ว เพื่อเป็นการทบทวนนะแล้วก็เตรียมพร้อมที่จะไปสอบใหญ่อีกครั้งหนึ่งในหัวข้อนี้นะ เรามาดูโจทย์นะเกี่ยวกับการคำนวณหาพื้นที่ปริมาตรนะปริมาตรน้ำในบ่อนะที่เราได้เรียนมาแล้วเนี่ยแล้วก็รวมถึงในเรื่องของอ่าการคำนวณประเมินการเจริญเติบโต เอฟ ซี อาร์ ต่างๆ ในประเด็นนี้ครั้งที่แล้วเนี่ยเราได้พูดถึงนะเราได้พูดถึงมาแล้วว่าในมุมของอาการหาพื้นที่มาดูโจทย์ที่เราสอบครั้งที่แล้วเลยว่าโจทย์บอกว่ามีบ่อขนาดสองเอเคอร์ลึกสามเมตรแต่สามารถเติมน้ำได้ในบ่อได้เต็มที่หนึ่งวา ถามว่าบ่อนี้สามารถบรรจุน้ำได้เต็มที่กี่ลูกบาศก์เมตร เพราะฉะนั้นเรามาดูคำถามโจทย์ถามว่าให้เราหาอะไรพื้นที่หรือปริมาตรลูกบาศก์เมตรก็ต้องเป็นด้านสามด้านเนาะต้องหาเป็นปริมาตร เพราะฉะนั้นปริมาตรที่โจทย์ถามในที่นี้คือปริมาตรน้ำเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูว่าน้ำนะระดับน้ำเราต้องอิงในเรื่องของความลึกของน้ำเป็นหลักไม่ใช่ความลึกของบ่อ เพราะฉะนั้นการคำนวณการหาปริมาตรเนี่ยปริมาตรก็คือด้านกว้างคูณด้านยาวแล้วก็คูณด้วยความลึกในที่นี้ก็ต้องเป็นความลึกของน้ำใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรามาดูว่าโจทย์ข้อนี้บอกว่านะโจทย์ข้อนี้บอกว่าบ่อมีความลึกสองเอเคอร์มาดูนะว่าสองเอเคอร์เนี่ยมาดูนะอาจารย์จะใส่เนี่ยสองเอเคอร์ก็คือสองคูณด้วยเอเคอร์เนี่ยมันเป็นหน่วยที่อยู่ในรูปที่มันเป็นพื้นที่อยู่แล้วนะสองเอเคอร์เนี่ยเท่ากับ สองจุดห้า ไร่ หรือเท่ากับกี่ตารางเมตรเอา สองจุดห้า คูณด้วย หนึ่งพันหกร้อย ก็คือ สี่พัน ตารางเมตรนะเนี่ย นี่คือในส่วนของพื้นที่แล้ว เพราะฉะนั้นพื้นที่คูณด้วยความลึกของน้ำนะเพราะฉะนั้นเราก็มาคูณด้วย ใช่ไหมหนึ่งวาหนึ่งวาเท่ากับ สองเมตรเพราะนั้นเราต้องแปลงหน่วยทุกอย่างให้อยู่ในรูปของเมตรให้หมดอย่างเอเคอร์เนี่ยก็ต้องให้อยู่ในรูปที่เป็นตารางเมตร ใช่ไหมสองเอเคอร์คือ สองจุดห้า ไร่ ใช่ไหม หนึ่งไร่มี หนึ่งพันหกร้อย เพราะนั้น สองจุดห้า คูณ หนึ่งพันหกร้อย ก็คือ สี่พัน ตารางเมตร ใช่ไหมเพราะฉะนั้น สองจุดห้า คูณ หนึ่งพันหกร้อย สี่พัน ตารางเมตรมีสองเอเคอร์คูณสองก็จะกลายเป็นสองคูณ สี่พัน ใช่ไหมอันนี้คือ พื้นที่ที่เป็นบ่อทั้งหมดแล้วความลึกของน้ำ นะอยู่ที่ความลึกหนึ่งวาเท่ากับสองเมตรเพราะฉะนั้นในที่นี้มันก็จะเท่ากับเนี่ยนี่คือที่มาของของสูตรนะ เนี่ย มันก็จะเท่ากับเราใส่เท่ากับข้างหน้าเนี่ย คำนวณออกมาปั๊บ นะนี่คือคำตอบที่ออกมานะก็คือเท่ากับ หนึ่งหมื่นหกพัน ลูกบาศก์เมตรนี่คือคำตอบ นะโจทย์ข้อนี้ นี่คือคำตอบนี่คือตัวอาจารย์เฉลยตั้งไว้ก่อนและนี่คืออธิบายที่มาที่ไปให้ให้เราดู นะเพราะฉะนั้น เวลาข้อสอบเป็นช้อยก็เลือกดูว่าช้อยคือข้อไหนคือข้อคอควาย อ่ามาดูต่อ โจทย์ข้อนี้ว่า หกสิบเจ็ดหลาแปลงให้มันเป็นเมตรได้เท่ากับกี่เมตร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจว่าหนึ่งหลาเท่ากับกี่เมตร นะ หนึ่งหลาก็คือ ศูนย์จุดเก้า เมตร นะเพราะฉะนั้นเอาหกสิบเจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดเก้า อันนี้คือเราต้องแม่น ต้องรู้นะว่าหนึ่งหลากี่เซนหรือกี่เมตร นะเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้ มาดูนะว่าว่า นะขออนุญาตจัดหน้านิดนึงอ่าดูนะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนะคำนวณออกมา ได้เท่ากับเอาสองอันนี้มาคูณกันนะ ก็เท่ากับ หกสิบจุดสาม เมตรเพราะนั้น หกสิบจุดสาม ในที่นี้คือข้อขอไข่มีคำตอบอยู่ในตัวนะ ต่อไปเรามาดูต่อว่าหนึ่ง สอง สาม เจ็ด นิ้วเท่ากับกี่เมตร ลักษณะเช่นเดียวกัน เราก็ต้องรู้ไงว่าหนึ่งนิ้วมีกี่เมตรหนึ่งนิ้วนะเท่ากับ สองจุดห้า เซนหรือเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สองห้า นะเพราะฉะนั้นมันก็จะเท่ากับหนึ่ง สอง สาม เจ็ด คูณด้วย ศูนย์จุดศูนย์สองห้า อ่าเนี่ย นะมันก็จะเท่ากับนะอาจารย์ copy นะมาดูนะเรากดเครื่องคิดเลขเลยถ้าเราคิดกับมือใช่ไหมกดเนี่ยเท่ากับ เนี่ยสามสิบ จุดเก้าสามเมตร นะอันเนี้ยอ่ะ เนี่ยข้อกอไก่คือคำตอบนะ นะเพราะฉะนั้น เรามาดูนะว่า ทุกอย่างมันมีคำตอบมีช้อยอยู่ในตัวมันนะอ้าวต่อไปเรามาดู แปด ลูกบาศก์วาวากำลังสาม เท่ากับกี่ลูกบาศก์เมตร ตรงนี้เราต้องเข้าใจนะว่าอ่าเราจะต้องหายังไง ลูกบาศก์แสดงว่ามันจะเป็นด้านสามด้านยกกำลังสามนะเพราะฉะนั้นคำว่าแปดการจะได้มาซึ่งแปดก็คือเท่ากับ เท่าไหร่ นะ หนึ่งคูณแปดคูณหนึ่งใช่ไหมอ่าเรากว้างคูณยาวคูณลึกเอาเอาด้านยาวให้มันยาวกว่าเพื่อนเลยใช่ไหมแต่ลงท้ายด้วยหนึ่งง่ายสุด ใช่ไหมก็จะเท่ากับ หนึ่ง คูณด้วย นะถามว่า หนึ่งวาแปลงแปลงจากวามันเป็นเมตรเลยหนึ่งวาคือสองเมตรเนี่ย แล้วก็มาคูณต่อ นะมาคูณต่อนะ ด้านที่สอง คือแปดเมตร คูณด้วยสองเหมือนกัน อ่ะต่อไปคูณด้วยด้านที่สาม แปด คูณหนึ่งคูณแปดก็ต้องคูณหนึ่งใช่ไหมตัวด้านหน้าคูณกันสามครั้ง ใช่ไหมได้แปดแล้วหนึ่งคูณแปดคูณหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ตัวหลังที่ตามมาคูณสอง สองมาจากไหนสองมาจากวาหนึ่งวาเท่ากับสองเมตร ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็ต้องคูณสอง อ่ะนี่คือความหมายด้านสามด้านแล้วก็แปลงหน่วยให้มันเป็นเมตร นะเพราะฉะนั้น ก็จะเท่ากับ อ่านี่คือ คำตอบ อ่า นี่คือคำตอบนะอ่าเท่ากับหกสิบสี่ นะคำตอบเท่ากับหกสิบสี่ในที่นี้ก็คือ ข้อคอควายนะเป็นคำตอบ อ่าต่อไปมาดูข้อที่ห้าต่อ ข้อที่ห้าบอกว่า ศูนย์จุดเก้า ศอกกำลังสอง ใช่ไหมกำลังสองก็คือเป็นพื้นที่ พื้นที่ก็คือหน่วยต้องเปลี่ยนให้เป็นตารางเมตรก็คือด้านสองด้านเพราะฉะนั้นด้านสองด้าน อ่าเราหายังไง ก็คือด้านที่หนึ่ง นะก็คือเอา อ่าหน่วยที่มันน้อยกว่าคือ ศูนย์จุดเก้า ใช่ไหมอ่าเลขที่น้อยกว่าคูณด้วยศอกหนึ่งศอกมีกี่เมตรห้าสิบเซนหรือเท่ากับ ศูนย์จุดห้า เมตร อ่ะคูณด้วยด้านที่สองก็ต้องเป็นหนึ่ง ศูนย์จุดเก้า คูณหนึ่งใช่ไหมอ่ะคูณด้วย ศูนย์จุดห้า อ่ะนี่คือที่มาที่ไป นี่คือด้านสองด้านคูณกัน ใช่ไหม ศูนย์จุดเก้า ตารางศอก แปลงคูณด้วย ศูนย์จุดห้า เนี่ยไม่เป็นตารางเมตร ใช่ไหมก็จะเท่ากับเท่าไหร่ นะเราใส่เครื่องหมายเท่ากับนะ ออกมาเป็น ศูนย์จุดสองสองห้า นะเพราะนั้นคำตอบคือข้อขอไข่ ใช่ไหมอ่ะต่อไปเรามาดูต่อ นะต่อไปเรามาดูต่อ นะ โจทย์บอกว่า อัตราปล่อย สามร้อยยี่สิบตัวต่อแปดวากำลังสามเท่ากับกี่ตัวต่อ นะลูกบาศก์เมตร ในที่นี้เราต้องเข้าใจว่าแปดวากำลังสามคุณคุณไหมวากำลังสามเมื่อกี้เราหาแล้ววากำลังสามคือเท่ากับหกสิบสี่ ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราอาจจะไม่จำเป็นต้องหาใหม่ละเพราะเราหาตั้งไว้แล้วเพราะฉะนั้นเราดึงข้อมูลนี้มาได้ นะ เนี่ยเพราะมันเป็นแปดวากำลังสามเป็นลูกบาศก์เมตรนะนี่คือที่มาคือหกสิบสี่ เพราะฉะนั้นนั่นคือหมายความว่าณ ที่นี่ก็คือหมายความว่าเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับสามร้อยยี่สิบตัวต่อหกสิบสี่ลูกบาศก์เมตร อ่ะนั่นเขียนงี้นะสามร้อยยี่สิบตัว ต่อหกสิบสี่ ต่อหกสิบสี่ เมตรกำลังสาม อ่ะ อ่ะ ตอนนี้มันก็กลายเป็นอย่างนี้แหละ เพราะฉะนั้นแสดงว่า มันกี่ตัวต่อลูกบาศก์เมตร นะ ก็จะเท่ากับเอาสามร้อยยี่สิบ หารด้วยหกสิบสี่นะ มันก็จะเท่ากับ นะห้าตัวต่อลูกบาศก์เมตร ใช่ไหมอ่ะนี่คือคำตอบก็คือข้อขอไข่ นะอันนี้นี่คือคำตอบทุกอย่างคำตอบมีในตัวนะอ่ะดูนะ จากนั้นมาดูข้อเจ็ดต่อ ข้อเจ็ดบอกว่า หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตัวต่อ ศูนย์จุดห้า ศอกกำลังสอง เมื่อกี้เราก็หาแล้วศอกกำลังสองอยู่ไหนนี่ศอกกำลังสองคือตัวนี้เราหาแล้วได้เท่ากับเท่าไหร่ ศูนย์จุดสองสองห้า ตารางเมตรเพราะฉะนั้น อ่าเรามาดูนะ อ่า พื้นที่เนี่ยอ่ะ นะเราหาแล้วว่าตารางเมตร ศูนย์จุดเก้า ตารางศอกแปลงให้มันเป็นตารางเมตรก่อน นะคือตัวนี้อ่ะดึง ข้อมูลนี้มาเลย อ่ะเนี่ยดึงข้อมูลนี้มาเลยนะ ศูนย์จุดสองสองห้า เนี่ย เพราะฉะนั้นพอเราได้ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยมาปั๊บ มันก็ความหมายมันก็จะกลายเป็น หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า ตัว ต่อ ศูนย์จุดสองสองห้า นะแล้วก็ เมตร กำลังสอง ใช่ไหมอ่า อ่าเนี่ยมันจะเป็นในรูปของพวกนี้อ่า คราวนี้เรามาหาว่ามันเท่ากับกี่ตัวนะ ต่อ ตารางเมตร หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ก็มาหารด้วย ศูนย์จุดสองสองห้า คำตอบมันก็จะกลายเป็นห้าร้อยตัวต่อ ตารางเมตรนี่คำตอบ มาดูนะ นี่ข้ององูนะมันจะมีคำตอบงองู นะ ห้าร้อยตัว นะ นี่คือเจ็ดข้อผ่านไปแล้ว จากนั้นมาปั๊บอ่ะเรามาดูต่อ นะ มาดูต่อว่าเขาบอกว่า บ่อขนาด หนึ่งจุดห้า งานปล่อยปลาในอัตรา หนึ่งร้อยสิบสองจุดห้า ตัวต่อ ศูนย์จุดเก้า ศอกกำลังสองเพราะฉะนั้น ศูนย์จุดเก้า ศอกกำลังสอง เท่ากับปล่อยกี่ตัวเราเพิ่งหามาเมื่อกี้นี่คือข้อนี้ใช่ไหมนี่แหละเท่ากับกี่ตัว ต่อตารางเมตร นะก็จะเท่ากับนะห้าร้อยตัวต่อตารางเมตร นี่ นะนี่คือเท่ากับห้าร้อยตัวต่อตารางเมตร เราไม่ต้องไปคิดใหม่ เราไม่ต้องมานั่งแต่ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้ถ้ายังไม่มียังยังไม่หาเราจำเป็นต้องหาตามขั้นตอนนี้ก่อน ต้องหาก่อนว่าพื้นที่มันมีพื้นที่เท่าไหร่ ใช่ไหม ศูนย์จุดเก้า ตารางศอกเท่ากับ ศูนย์จุดสองสองห้า ตารางเมตร ใช่ไหมปล่อยปลา หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งหนึ่งสองจุดห้า ตัวต่อ ใช่ไหม ศูนย์จุดสองสองห้า ตารางเมตรน่ะจะเท่ากับห้าร้อยตัวต่อตารางเมตร เพราะฉะนั้นถามว่า พื้นที่ของเรามีเท่าไหร่อ่ามาดูนะพื้นที่ของเรามี หนึ่งจุดห้า งานเพราะนั้น หนึ่งจุดห้า งานแปลงงานนั้นเป็นให้เป็นเมตร หนึ่งจุดห้า ดูนะ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า คูณด้วยหนึ่งงานมีสี่ร้อยตารางเมตร เนี่ยเห็นไหม นี่คือความหมายของคำว่า พื้นที่ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เท่ากับ ใช่ไหม อ่า เราก็จะได้เนี่ยอ่าก๊อปนี้มาก่อนนะ เนี่ย แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับไปนะ เนี่ย ก็จะได้เท่ากับ เท่าไหร่ ใช่ไหมก็จะเท่ากับ อ่าหกร้อยอ่ามาดูนะตอนนี้คืออะไรตอนนี้อ่าห้าร้อยคืออะไร ใช่ไหม ห้าร้อยเนี่ย เนี่ยคือตอนนี้ตอนนี้ หนึ่งจุดห้า นี่คือไอตัวเนี้ย หนึ่งจุดห้า คูณสี่ร้อยเนี่ยเป็นหกร้อยไอ้นี่คือพื้นที่ ถูกต้องไหมฮะคือพื้นที่ อันนี้คือหนึ่งตารางเมตรเราจะปล่อยห้าร้อยตัว นะพื้นที่ของเรามีหกร้อยตารางเมตรเพราะฉะนั้นเราต้องปล่อยกี่ตัวเราเอา นะเราเอา พื้นที่มาคูณด้วย นะมาคูณด้วย จำนวนต่อหนึ่งตารางเมตรเพราะฉะนั้นปลาที่เราจะปล่อยอยู่ที่ประมาณ สามแสน ตัว นี่คือคำตอบข้อคอควาย โอเคนะนี่คือคำตอบ เนี่ย อ่า คราวนี้เรามาดูต่อจากจากข้อแปดเมื่อกี้เขาบอกว่าหากเริ่มต้น ในการเลี้ยงปลานะ เราบอกว่า ลูกปลาที่ปล่อยมีน้ำหนักสองกรัมถามว่าเริ่มต้นเนี่ยการเลี้ยงปลาเนี่ยน้ำหนักปลารวมภายในบ่อจะเป็นกี่กิโลกรัม แน่นอนว่าเราจะต้องหาน้ำหนักปลารวมน้ำหนักปลารวมเกิดจากอะไรเอาน้ำหนักเฉลี่ยคูณด้วย จำนวนปลาที่ปล่อย นะในที่นี้ก็คือ นะก็คืออะไรเอาสองกรัมตอนนี้มีหน่วยเป็นกรัมนะให้ระวังหน่วยนิดนึง คูณด้วยเท่าไหร่ นะจำนวนตัว น้ำหนักเฉลี่ยคูณด้วยจำนวนตัวจำนวนตัวเราปล่อยเมื่อกี้ สามแสน หน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสนเนี่ย ตอนนี้โจทย์ถามเป็นกิโลต้องหารด้วย หนึ่งพัน อ่าเนี่ยนี่คือความหมาย นะ นะเพราะฉะนั้นอ่าเราก๊อปตรงนี้มานะแล้วก็ พิมพ์เท่ากับเข้าไป นะเพราะฉะนั้น น้ำหนักปลาเริ่มต้นก็จะกลายเป็นหกร้อยกิโลกรัม นะอันนี้คือคำตอบนี่คือข้ององู นะ นี่คือที่มาเวลาสอบเนี่ยต้องแสดงวิธีคิดแบบนี้ให้อาจารย์ดูจึงจะได้คะแนนไม่ใช่ มาได้แบบมั่วๆไม่ได้ นะ เพราะฉะนั้นข้อสิบมาดูต่อข้อสิบ นะข้อสิบ ข้อสิบบอกว่า อ่ะ จากข้อแปด เมื่อเลี้ยงครบสามสิบวันสุ่มปลามาประเมินอัตราการรอดตาย พบว่ามีอัตราการรอดตาย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถามว่า จะเหลือปลาภายในบ่อประมาณกี่ตัว จะเหลือปลาไปในบ่อประมาณกี่ตัว โอเคนะอ่ะเรามาดูเพราะฉะนั้นจากโจทย์ข้อนี้เรามาดูว่า เมื่อกี้เราหาได้มาแล้วว่าปลาทั้งหมดในบ่อที่ปล่อยเพราะจากข้อแปดข้อแปดได้ปลาที่ปล่อยอยู่ที่ สามแสน ตัว อัตรารอด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นเท่ากับเท่าไหร่เอา สามแสน หน่วย สิบ ร้อยพันหมื่นแสนนะมาคูณด้วย ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่คือ จำนวนปลา อ่า อ่าพิมพ์เครื่องหมายคูณผิดนะ อ่าเนี่ยเป็นอย่างนี้ จากนั้นมาปั๊บเนี่ยอ่าเราก็ปีมานะหรือเรากดเครื่องคิดเลขเลยถ้าเราคิดกับมือ นะก็กดเท่ากับ อ่าอันนี้พิมพ์ผิดห้าสิบเจ็ดกลายเป็นสามสิบเจ็ด ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ นะ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ตัว นะก็คือ คำตอบคือข้อข้อคอควายนะ เนี่ยที่เราเห็นนะข้อคอควาย เนี่ยตอบข้อนี้ นะ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าทุกอย่างมีคำตอบนะดูเทคนิควิธีการคิด ใช่ไหมอ่า จากนั้นมาปุ๊บอ่ามาดูต่อ มาดูต่อ โจทย์บอกว่า โจทย์บอกว่าหากในการเลี้ยงปลาครั้งนี้ตลอดการเลี้ยงสามสิบวัน ได้ปลาขนาดร้อยกรัม จำนวน ห้าแสนสี่หมื่น ตัว ถามว่าการเลี้ยงปลาครั้งนี้จะมีอัตราการรอดตายกี่เปอร์เซ็นต์ เห็นไหมโจทย์ถามอัตราการรอดตาย นะ ข้อนี้เจตนาหลอกเลยอาจารย์ต้องการที่จะหลอกดูว่าเรา เรากล้าที่จะตอบไหม เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยการเลี้ยงปลามีโอกาสเป็นไปได้ไหมพอเราเลี้ยงปลาปลาจำนวนเยอะขึ้น ถ้ามันระบบที่เราคุมเลี้ยงปลาหมันมันคงไปไปไม่ได้ถ้าเราปล่อย เรานับปลาผิดตรงนั้นเนี่ยแต่ถ้าเกิดว่าปลาไม่หมันนะมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าอะไรมันจะออกลูกออกหลานไอ้ต่างๆในบ่อขึ้นมาทำให้ปลาที่เราจับเอ๊ะทำไมมันเยอะขึ้นเพราะว่าลูกหลานมันเกิดขึ้นในบ่อก็ได้ ใช่ไหมเพราะฉะนั้น อาจารย์ ให้ จำนวนปลาพอครบสามสิบวันปั๊บเนี่ยไปเช็คปลาปรากฏว่าปลาจาก สามแสน เป็น ห้าแสนสี่ ตามอัตราการรอดตายกี่เปอร์เซ็นต์ อ่าเราเช็คจำนวนปลาที่จริงในในบ่อ เพราะฉะนั้นวิธีการคิดเปอร์เซ็นต์อัตราการรอดตายเราคิดยังไง นะเปอร์เซ็นต์อัตราการรอดตายก็คือสูตรมันก็คือว่าจำนวนปลาที่เหลือ หารด้วยจำนวนปลาที่ปล่อยแล้วก็คูณร้อย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นจำนวนปลาจำนวนปลาที่เหลือในที่นี้คือเหลือเนี่ยอาจจะเหลือเดิมมันมีอยู่ในบ่อ หรือว่ามันเกิดขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรวมเพราะว่ามันปลาที่มีอยู่ในบ่อหารด้วยจำนวนปลา ที่ปล่อย นะในที่นี้ก็คือ ก็จะเท่ากับอะไร นะก็จะเท่ากับ ปลาที่เหลือคือห้าแสนสี่นะห้าแสนสี่ นี่คือปลาที่เหลือในบ่อจริง ใช่ไหมอ่ะ เราปล่อย แค่สามแสน ใช่ไหมแต่กลายเป็นเหลือเยอะห้าร้อยเห็นนะ เราต้องคิดแบบนี้ นะอ่ะ อ่ะ นี่คือโทษทีสามแสน สิบร้อยพันหมื่นแสนเนี่ย นะเพราะฉะนั้นตรงนี้อ่ะ เราก็กดเครื่องคิดเลขเลย นะ กดเท่ากับ เห็นนะ มันจะได้เท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคือข้อกอไก่ ใช่ไหมแต่ถ้าเราไม่มั่นใจเรากำกาเอาสามแสน หารด้วย ห้าแสนสี่มันมีคำตอบกันนะคำตอบมันจะเอากลายเป็น ห้าสิบห้าจุดห้าห้า ซึ่งมันก็ไม่ถูก เข้าใจไหมอ่า เพราะว่ามันไม่ใช่ปลาที่เหลือ สามแสนนี่เป็นปลาที่ปล่อย อ่า อ่ามาดูข้อ สุดท้ายเนี่ยอ่ามาดูนะ ถามว่า จากข้อสิบเอ็ดจากข้อนี้ หาก การเลี้ยงปลาครั้งนี้ตลอดสามสิบวัน ใช้อาหารทั้งหมด เจ็ดหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลถามว่าการเลี้ยงปลาครั้งนี้จะมีอัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อเท่ากับเท่าไหร่ อัตราการเปลี่ยนอาหารเป็นเนื้อสูตรว่ายังไง เอฟ ซี อาร์ ใช่ไหมน้ำหนักอาหารที่ให้ ในที่นี้คือ เจ็ด หมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบแปด กิโลเนี่ย หารด้วยน้ำหนักปลาที่เพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นน้ำหนักปลาที่เพิ่มขึ้นก็ต้องดูว่า เมื่อสิ้นสุดการเลี้ยงปลาเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่ ปลาน้ำหนักร้อยกรัมแล้วมีอยู่ ห้าแสนสี่หมื่น ตัว นั่นคือน้ำหนักสุดท้ายก็ไปลบด้วยน้ำหนักเริ่มต้นที่ปล่อยครั้งแรกเลยจากข้อแปด เพราะฉะนั้นวิธีการนะเวลาวิธีการคิด เอฟ ซี อาร์ นะจากสูตรเนี่ย เอฟ ซี อาร์ เอฟ ซี อาร์ จะเท่ากับ น้ำหนักอาหาร ที่ให้ หารด้วยน้ำหนัก น้ำหนักปลาที่เพิ่ม นี่คือสูตรมันหน่วยต้องเท่ากันนะ นะเราต้องเข้าใจนะว่าหน่วย นะ หน่วยอาหารกับหน่วยปลาถ้าเป็นกิโลต้องกิโลเหมือนกัน ถ้าเป็นกรัมก็ปันเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเอาเรามาดูว่ามันจะเท่ากับเท่าไหร่ ในที่นี้คือเจ็ด สามหนึ่งห้าแปดคือน้ำหนักอาหาร น้ำหนักอาหารนะเป็นกิโลกรัมเจ็ดสามหนึ่งห้าแปด หารด้วยอามาดูน้ำหนักปลาที่เพิ่มขึ้น น้ำหนักปลาที่เพิ่มขึ้นน้ำหนักปลาสุดท้ายจากข้อสิบเอ็ดใช่ไหม ก็คือเท่าไหร่ ห้าแสนเนี่ยหนึ่งร้อยอ่ะหนึ่งร้อย คูณด้วย ห้าแสน นะ ห้า สี่ ศูนย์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 ห้าแสน ใช่ไหมแล้วก็หารด้วยทำให้เป็นกิโลหารด้วยหนึ่งพัน เห็นไหม นี่คือตัวหนึ่ง มาลบกับน้ำหนักปลาเริ่มต้น อ่าน้ำหนักปลาเริ่มต้นเรามาดูจากข้อแปด ใช่ไหมอ่า จากข้อแปดเขาบอกว่า ปล่อยปลาสามแสนตัวใช่ไหมจากข้อแปดเริ่มต้นมีปลาสองกรัมถามว่าเริ่มต้นมีปลาน้ำหนักรวมคือเท่าไหร่เนี่ย คือหกร้อยที่เราคำนวณมาแล้วจากข้อเก้าเข้าใจไหม เอาข้อมูลนี้มาได้เลยหรือเราจะคิดแบบนี้ก็ได้เนี่ยนี่สองคูณสามแสน หรือจะดึงข้อมูลจากนั้นเมื่อกี้เลยอ่านี่คือเหมือนสองกรัมคูณด้วย นะเพราะเริ่มต้นปล่อยแค่สามแสนตัวหน่วยสิบร้อยพันหมื่นแสน นะแล้วก็ หารด้วยหนึ่งพัน อ่า ใช่ไหมอ่านี่เป็นอย่างนี้ ก๊อปมาเนี่ย วาง กดเท่ากับ อ่า เดี๋ยว อ่าเดี๋ยวอ่านี่คือการใส่วงเล็บผิดอาจารย์ลืมไป ลืมไปว่า อ่าดูนะ นี่คืออาจารย์ต้องวงเล็บก้อนนี้ก่อน อ่าอาจารย์ได้ออกนะ แล้วก็ วงเล็บอ่าตรงนี้ อ่าแล้วอาจารย์ใส่ ดูนะ อาจารย์ใส่วงเล็บเปิด สองตัว นะไอ้คือวงเล็บเปิดนี่จะคุมหน้าหลังไอ้ตัวนี้ ก้อนนี้จะหารพันลบด้วยก้อนนี้ ใช่ไหมหารพันแล้วก็เนี่ยวงเล็บหน้าวงเล็บหลังหาลองดูด้วย enter มันติดไหม เนี่ยไม่ติดละฮะเพราะฉะนั้นคำตอบที่ออกมานะก็จะกลายเป็น หนึ่งจุดสามเจ็ด นี่คือคำตอบ อ่านี่คือจากที่เราได้ นะจากที่เราได้อ่าสอบไปครั้งที่แล้ว นะหลายคนก็พอทำได้หลายคนก็ไม่ได้เรื่องเลยเพราะฉะนั้นขอให้ไปกลับไปทบทวนนะ นะครั้งหน้าอาจารย์จะนัดสอบอีกครั้งหนึ่ง โอเคนะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้สวัสดีครับ